มงคลสูตร สิ่งที่ดีที่สุดในพุทธศาสนา ของดีที่ว่าดีที่สุดที่เราแสวงหา คืออะไร มงคล 38 ประการนี่แหละดีที่สุดแล้ว เหล่าเทพเทวดาใฝ่หารอคอยที่จะได้ยินได้ฟัง รออยู่หลายปี กว่าพระพุทธองค์จะตรัสรู้ เข้าไปกราบทูลถามองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าสิ่งใดเล่าเป็นมงคลอันแท้จริง มงคลอันสูงสุดพระเจ้าข้า องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ตรัสบอกตรัสแสดง การไม่คบคนพาลเป็นมงคล การคบหาสมาคมกับบัณฑิต บูชาบุคคลที่ควรบูชา นี่เป็นอุดมมงคล คือเหตุให้ถึงความเจริญ เราทั้งหลายก็มุ่งหวังซึ่งความเจริญ ทั้งเจริญทางโลก เจริญทางธรรม เจริญด้วยสติและปัญญา กายวาจา แม้แห่งความคิด ดังนั้นการไม่คบคนพาล ประการแรกสำคัญที่สุด พาลคืออะไร พาระแปลว่าอ่อนแอ ดังนั้นการไม่คบคนพาล จิตใจเราต้องเข้มแข็ง มุ่งมั่นตั้งมั่น สมาธิจิตต้องนิ่ง พาระแปลว่าอ่อนแอ คือแม้แต่ตัวเราเองก็ต้องไม่เป็นพาลด้วย หากมีสิ่งใดมากระทบอารมณ์ใดมายั่วยุ เราก็ไม่อ่อนแอไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์นั้นสิ่งกระทบนั้น ทำจิตให้เข้มแข็งตั้งมั่นอยู่ เหมือนหินเหมือนผา นิ่ง ลมจะพัด ฝนจะตกแดดจะออก ก็จะมีความนิ่งตั้งมั่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำส่อเสียด สิ่งใดก็แล้วแต่ สิ่งยั่วยุอะไรก็แล้วแต่ จะทำอะไรเราไม่ได้ อันนี้คือพาลภายใน นั่นคือความคิดความปรุงแต่งแห่งเรา แต่ละบุคคลปรุงแต่งมากมาย กิเลสที่สั่งสมมา ของเก่าของใหม่ คนอื่นหยิบยื่นให้ด้วย ดังนั้นเราต้องไม่อ่อนแอ ต้องมีจิตตั้งมั่น เรียกว่าสมาธิ กำหนดรู้ การคบหาสมาคมกับบัณฑิต บัณฑิตคือผู้รู้ด้วยสติและปัญญา ดังองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อรหันตสาวกทั้งหลาย ถึงครูบาอาจารย์ ผู้ทรงศีลทรงธรรม ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ฉลาดด้วยระบบแห่งความคิด รู้จิตแห่งตน รู้แจ้งแห่งใจ แม้เราทั้งหลายก็เป็นได้ หญิงก็ได้ชายก็ดี ถ้าเพียรด้วยสติและปัญญา เป็นบัณฑิตได้ทั้งหมด หากว่ามีสติรู้เท่าทันแห่งความคิด คิดดี พูดดี ใฝ่ดี เพียรปฏิบัติด้วยความดี เป็นแบบอย่าง หล่อหลอมความดีลงเป็นหนึ่ง ในจิตในใจแห่งตน เรียกว่าบัณฑิต ในพุทธศาสนา การบูชาบุคคลที่ควรบูชา สูงสุดคือองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ องค์อรหันต์ทั้งหลาย ถึงบิดามารดา ครูบาอาจารย์ แม้ที่สุดตัวเราเองก็ต้องทำตัวทำตนในฐานะแห่งตน ให้ลูกหลานให้คนอื่นเขาควรแก่การบูชา เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูอาจารย์ ก็ต้องทำตัวทำตนให้สมควรแก่การบูชาด้วย ต้องแยกแยะให้ออก สิ่งนี้แหละคืออุดมมงคล คือเหตุให้ถึงความเจริญในเบื้องต้น ต่อไปการอยู่ในประเทศถิ่นฐานอันสมควร ที่ไหนล่ะ บ้านเราเมืองเรานี่แหละ สมควรที่สุดแล้ว ดินฟ้าอากาศก็เป็นกลางๆ และสำคัญที่สุดมีพุทธศาสนา มีครูบาอาจารย์ มีแสงแห่งพระธรรมขององค์พระศาสดาได้ศึกษา ได้ส่องเข้าไปในจิตในใจได้เรียนรู้ พุทธศาสนาคือถิ่นฐานอันสมควร บุญเก่าที่เราสั่งสมมาได้พบได้เจอ เพราะว่าได้กระทำบุญไว้แล้วในปางก่อน มิใช่เรื่องบังเอิญ การเกิดบุคคลสิ่งของสถานที่ บุญธรรมจำแนกไป บุญกรรมจำแนกไป ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ดังนั้นเราท่านทั้งหลาย บุญนำท่านมาส่งท่านมา พบพระพุทธศาสนาเปี่ยมด้วยศรัทธา จงสั่งสมบุญนี้เพิ่มเติมให้ภิญโญยิ่งขึ้น อย่ามัวแต่ใช้บุญเก่ากินบุญเก่าให้หมดไปจะลำบากนะ บุญที่สั่งสมมาแต่ปางก่อน ส่งทอดส่งต่อมาให้เราได้เกิดในถิ่นฐานอันสมควรในประเทศอันสมควร การตั้งตนไว้โดยชอบธรรม เป็นมนุษย์สุดประเสริฐ ดำรงตนให้สมกับคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ เหล่าเทพเทวดาเขาสรรเสริญมนุษย์น้อยทั้งหลาย ว่ามีความแกล้วกล้า มีความอาถรรพ์ในการประพฤติปฏิบัติ สมกับที่เขาสรรเสริญ เราทั้งหลายก็ต้องสรรเสริญตนเอง ต้องมีความแกล้วกล้าร่าเริงอาถรรพ์และชาญชัย ออกมาประพฤติปฏิบัติ เพ่งเพียรอยู่ เผากิเลสอยู่ ต่อสู้กับเวทนาอยู่ ต่อสู้กับโมหะโทสะในจิตในใจให้ถึงชัยชนะ ทุกๆ ข้อที่กล่าวมาเราได้แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นการไม่คบคนพาล เราก็รู้จักแล้ว แม้ที่สุดเราไม่เป็นพาลเสียเอง คบบัณฑิต ก็คือคบกับพระธรรม เพียรด้วยพระธรรมนั่นเอง บูชาบุคคลที่ควรบูชา ผู้ที่มีคุณ ผู้ที่ทรงศีลทรงธรรม แยกแยะให้ออก อยู่ในประเทศอันสมควรเราก็ได้แล้ว ทำบุญไว้ในปางก่อนก็บุญเก่าส่งท่านมา ตั้งตนไว้ชอบปฏิบัติในขณะนี้ เดี๋ยวนี้แหละ ชอบแล้วชอบด้วยพระธรรม นี่คืออุดมมงคล เป็นเหตุให้ถึงความเจริญ ความเป็นผู้ได้สดับรับฟังมาก ได้ยินได้ฟังมาก เป็นต่อ จะได้ความรู้มากมาย สั่งสมสุตตะ โดยเฉพาะสุตตะเกี่ยวกับพุทธะ ได้ฟังแล้วเป็นมงคล เราฟังสิ่งอื่นๆ มามากมายแล้ว นำมาเป็นสาระได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ต่อไปนี้จงสั่งสมสุตตะแห่งพุทธะ ตั้งใจฟังส่งจิตตามน้อมไปพิจารณา ซึ่งพระธรรมคำสอน การมีศิลปะ การมีวินัยที่ได้ศึกษาดีแล้ว ศิลปะคือการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง ศิลปะของจิตของใจของกายที่สำรวมออกมาด้วยความสงบ ศิลปะในการลดความทุกข์ เราไปศึกษาเรียนรู้ศิลปะทางโลกมามากมายแล้ว ต่อแต่นี้ไปท่านทั้งหลายจงศึกษาศิลปะแห่งความดับทุกข์ ศิลปะแห่งการปฏิบัติธรรม ให้มีความสุข ให้สนุกในพระธรรมเถิด จะเกิดผล เราทำอย่างอื่นมามากแล้ว วินัยที่ศึกษาดีแล้วคือ วินัยกับธรรมเป็นสิ่งคู่กัน เหมือนเทียนสองเล่มที่เราจุดบูชา นั่นคือสื่อความหมายว่า พระธรรมและพระวินัยแห่งองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่ง เป็นสิ่งที่ให้แสงสว่างแก่ชีวิตทุกดวงจิตทุกวิญญาณ เมื่อศึกษาดีแล้ว เข้าใจแล้ว นำออกมาปฏิบัติทางกายวาจา น้อมเข้าสู่ที่ใจ หมุนเวียนอยู่ด้วยธรรมและก็วินัย เป็นสิ่งที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง การมีวาจาที่กล่าวดีแล้ว เราได้สาธยาย ได้สวดมนต์ซึ่งพระธรรมคำสอน ดีที่สุดทุกมนต์ทุกบท นั่นคือกล่าวดีแล้ว พูดจาดีแล้ว จงนำความดีที่ได้สวด ที่ได้ท่องมนต์สาธยาย ไปหล่อหลอมประสานให้รวมเป็นหนึ่งในการใช้ชีวิต ตอนนี้เราพูดดีสาธยายมนต์ดี แต่เวลาดำเนินชีวิต ถ้าเราไปพูดไม่ดีพูดโมหะโทสะ มันก็ไม่ได้ผล ความดีนี้ก็ไม่เกิดผล ดังนั้น จงเอามนต์คาถา จงเอาพระธรรมคำสอน ที่ได้กล่าวดีแล้วพูดดีแล้ว ไปดำเนินในชีวิตประจำวันง่ายๆ ตั้งสติ ระลึกให้ได้ อย่าโมหะ อย่าโทสะ เป็นคนดีสีงาม เป็นได้ไม่ยาก สติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดท่านทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้คืออุดมมงคล คือเหตุให้ถึงความเจริญ การบำรุงเลี้ยงดูมารดาบิดา การบำรุงเลี้ยงดูมารดาบิดาก็เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง นั่นคือการตอบแทนบุญแทนคุณของท่าน เพราะบุคคลใด มีความกตัญญูพระรู้คุณ ธรรมก็จะตามมา ถึงมีคำกล่าวว่าคุณธรรม คุณธรรม เบื้องต้น ท่านทั้งหลาย หากมุ่งหมายความเจริญ ความภิญโญงอกงามในศีลในธรรม ท่านทั้งหลายต้องมีความกตัญญูพระรู้คุณเสียก่อน แม้แต่บุคคลที่ทำคุณกับเราก่อนเพียงน้อยนิด ก็ให้ระลึกถึงแล้วทำการตอบแทน นั่นแหละคือเครื่องหมายของคนดีจะกล่าวไปใหญ่ กับคุณของพระบิดาพระมารดา ที่มีคุณมากมายยิ่งใหญ่เสียเหลือเกิน ดังองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ทรงตรัสเอาไว้ทรงกล่าวไว้ว่าบุคคลใด ปรารถนาซึ่งความเจริญความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมแม้ที่สุด ปรารถนาจะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเหมือนดังองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จงไปอภิบาล บำรุงเลี้ยงดูบิดามารดาเถิด เห็นไหมล่ะ นะ ก็กลับมาที่คุณพ่อคุณแม่นี่แหละ เป็นเบื้องต้น ผู้ให้ชีวิตแก่เรา เลี้ยงเราให้เติบใหญ่ได้มา ยังไงบุญคุณนี้ก็เป็นอนันตกาล ต้องทำการตอบแทน ต้องรู้ซึ้งในบุญในคุณของท่าน แล้วทำการเลี้ยงดู ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงดูทางกาย ดูแลทางกาย แม้สำคัญที่สุด เลี้ยงดูทางใจ ดูแลจิต ดูแลใจของท่าน ด้วยพระธรรม ด้วยความดี ด้วยความกตัญญูพระรู้คุณ การอนุเคราะห์สงเคราะห์บุตรและภรรยา เมื่อมีชีวิตมีครอบครัว เกี่ยวเนื่องด้วยกันแล้ว จงบริหารดูแลเอื้อเฟื้อ เอื้ออาทรซึ่งกันและกันด้วยดี อย่าโมหะ อย่าโทสะมันเป็นทุกข์ ลำพังการดำเนินชีวิต หาอยู่หากินทำการทำงานเลี้ยงครอบเลี้ยงครัว ก็ลำบากมากพออยู่แล้วท่านทั้งหลาย จงเข้าอกเข้าใจกันเถิด จงเป็นคนดีสีงาม ครองฆราวาสด้วยความมีสุข ตามศีลตามธรรมด้วยความภาคเพียรเมตตาและก็เกื้อกูล อาทรต่อกันอนุเคราะห์สงเคราะห์ ซึ่งกันและกัน แม้ด้วยคำพูดที่อ่อนหวานก็จงมีให้กันเถิดจะเกิดผล การเป็นผู้ไม่ทำงานคั่งค้าง ไม่ว่าจะเป็นงานภายนอกหรืองานภายใน งานภายนอกตอนนี้ส่วนมากก็ยังคั่งค้างกันอยู่ หาความเจริญไม่ได้ จงเป็นผู้มีความขยันหมั่นเพียร กระทำงานนั้นด้วยดี จัดสรรด้วยดี ด้วยความภาคเพียรเชี่ยวชาญ วิจัยงานแห่งตนที่ทำอยู่ ให้มีความเจริญในทุกย่างก้าว แม้ด้วยระบบแห่งความคิด งานภายในก็เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง จิตใจของท่านทั้งหลาย มีงานต้องทำอีกเยอะ คือต้องมาเจียระไนจิตดวงนี้ให้สะอาด ให้สว่าง ให้สูงส่งยิ่งๆ ขึ้น สมกับที่เราเป็นลูกขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เราทั้งหลายตอนนี้ก็กำลังมาทำงานอยู่ นั่นคืองานภายใน เอาพระธรรมเป็นดังเพชรดังพลอย ไปตกแต่งจิตใจของตนเอง สิ่งใดควรละ ก็ละทิ้งไปเสีย อย่าไปเสียดายอันว่าเป็นโมหะโทสะกิเลสทั้งปวง สิ่งใดควรเจริญ อันเป็นคุณงามความดีแม้เพียงเล็กน้อยสั่งสมให้มาก เอาความดีนี้ไปประดับจิตประดับใจ เมื่อใจมีเพชรพลอยดังพระธรรมประดับแล้ว คำพูดก็จะดีงามตามเพชรตามพลอยที่ประดับในหัวใจเรานั้นตามศีลตามธรรมนั้นๆ การกระทำก็จะหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่ง บุคคลนั้นก็จะงามด้วยกายวาจาใจ สิ่งเหล่านี้เป็นอุดมมงคลการให้ทานการประพฤติธรรม ท่านทั้งหลาย ทานเราให้ดีแล้วให้มามากมาบ่อย พ่อแม่ปู่ย่าตายาย พาเราเพียรเป็นสิ่งที่ดีเป็นการดีเราควรให้ถึงครูบาอาจารย์ท่านหุงหาอาหารเองไม่ได้ ควรจะให้ท่านเป็นการบูชาคุณสร้างบุญสร้างบารมี เป็นการสั่งสมบุญ เป็นการให้ทานเพื่อปรุงแต่งจิต ให้จิตเยือกเย็นสะอาดผ่องใส และนำทานที่เราให้ดีแล้วนั้น มาต่อยอดด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม เหมือนท่านทั้งหลายเพียรกระทำอยู่ในทุกค่ำคืนตลอดกาลพรรษานี้ หรือตลอดปีตลอดไป ลำพังให้ทานอย่างเดียว ยังอันตรายอยู่ ยังดับทุกข์ไม่ได้ ต้องนำทานนั้นมาต่อยอดถึงศีล มาต่อยอดถึงการภาวนา นั่นคือการลงมือปฏิบัติธรรม เพียรด้วยพระธรรมแห่งองค์พระศาสดา การสงเคราะห์วงญาติด้วยความเอื้อเฟื้อ เมื่อมีบุญกุศลในจิตในใจแล้ว อนุเคราะห์สงเคราะห์วงศาคณาญาติ วงเล็บด้วยความเอื้อเฟื้อด้วย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ดุจญาติมิตรของตนเอง ในทุกๆ คน เป็นเพื่อน เป็นญาติสายธรรม เพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย เราควรอนุเคราะห์สงเคราะห์ ควรที่จะแบ่งปัน การทำงานทั้งหลายไม่มีโทษ นั่นคือสุจริตงาน สุจริตหน้าที่ งานภายนอกต้องเป็นงานที่ไม่มีโทษแม้ด้วยงานภายใน จิตใจของเราเหมือนกันนะ ต้องไม่มีโทษไม่มีภัยแม้ด้วยระบบแห่งความคิด งานของใจ งานของจิต นั่นคือ จิตตั้งมั่น จิตสะอาด จิตสว่าง ด้วยการทำสมาธิมีสติรักษาจิตอยู่ เมื่อจิตสะอาดสว่างสงบแล้ว ก็จะส่งต่อข้อมูลถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูด ถึงการกระทำแห่งกายหยาบ ควรจะทำจิตทำใจให้สงบ ให้สะอาด ให้สว่าง ให้ผ่องใส สิ่งเหล่านี้เป็นมงคล การงดเว้นจากบาป บาปทางกาย บาปทางวาจา บาปทางใจ เรางดเราเว้น ถ้าได้ปฏิบัติข้อนี้ก็ตรงกับโอวาทปาติโมกข์ การไม่ทำบาปทั้งปวง เห็นไหม พระธรรมของพระศาสดาจะสอดคล้องกัน คือการงดเว้นจากบาปทั้งปวงก็เช่นเดียวกัน งดเว้นจากบาปทางกาย งดเว้นจากบาปทางวาจา จากบาปทางใจ บาปทางกาย ไม่เบียดเบียน ไม่เข่นฆ่า ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ลักทรัพย์ บาปทางวาจา ไม่พูดปด ไม่ส่อเสียด ไม่ส่อเสียด ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดเหลวไหล ไร้ประโยชน์ บาปทางใจ ไม่อาฆาตจองเวร ไม่มีความเห็นผิด ตรงกันข้าม กายเราก็มีความเมตตา เอื้อเฟื้อเกื้อกูล นำกายนี้ไปให้ทาน สร้างทานบารมี เราไม่ลักทรัพย์แต่เรากลับเป็นผู้ให้ ประเสริฐเลิศล้ำที่สุด สำรวมในคู่ครองแห่งตน เราไม่พูดปดก็มีแต่ความซื่อสัตย์ สัจวาจาเป็นที่มาของสัจธรรม เราไม่ส่อเสียด เราไม่เพ้อเจ้อเหลวไหล แต่เราจะพูดความจริง ยกย่องสรรเสริญคนที่ควรยกย่อง คำพูดอ่อนหวาน ปิยวาจา อิงอรรถอิงธรรม จิตใจเห็นถูกตามครรลองคองธรรม มีสัมมาทิฏฐิ เกิดด้วยความเมตตา ไม่อาฆาตจองเวรใครๆ งดงามที่สุดนั่นแหละคือลูกของพระศาสดา การไม่ดื่มสุราและเมรัย เห็นไหม จะมีสองสเต็ป ทั้งสุราและก็เมรัย เราทราบอยู่แล้วว่ามันไปตัดสติ มันไปทำลายสติ ทำลายปัญญา ซึ่งพระพุทธองค์สั่งสอนให้เราทั้งหลายมีสติ เจริญสติ เพื่อให้เกิดสมาธิและก็มีปัญญา ดังนั้นการดื่มสุรามันถึงมีโทษมาก การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเราอย่าประมาท ทานธรรม ศีลธรรม ภาวนาธรรม ไม่ประมาท ถึงการพิจารณาในสังขารทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้เป็นมงคล การมีความเคารพไม่เย่อหยิ่งจองหอง อันนี้ก็มีความสำคัญมาก พุทธศาสนาสอนให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน งดงามที่สุด ไม่หลงตัวเอง ไม่เย่อหยิ่ง ไม่จองหอง แม้จะเป็นผู้สูงส่ง ถ้าเราน้อมยิ่งงดงามที่สุดเลย เอาไปปฏิบัติท่านทั้งหลาย การมีความเคารพไม่เย่อหยิ่งจองหอง การยินดีในของที่มีอยู่ ยินดีในของที่มีอยู่ การเป็นคนกตัญญูกตเวที เป็นสองข้อ พอใจยินดีตามได้นะ พอใจตามมียินดีตามได้ ใช้จ่ายใช้สอยสิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด ดูแลรักษาให้ดี มุ่งหวังที่ประโยชน์ เป็นคนกตัญญูกตเวที ข้อก่อนๆ นี้ตรงไปที่บิดามารดา มาถึงข้อนี้คำว่ากตัญญูกตเวทีนี้ทุกๆ คนเลยที่ทำคุณแก่เรา ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือมิใช่ญาติ ถ้าบุคคลนั้นทำคุณแก่เราก่อนแล้ว เราต้องมีความกตเวทีคือการตอบแทน รู้คุณแล้วก็ทำการตอบแทน การฟังธรรมตามกาลเวลา หาโอกาสฟังธรรม ฟังด้วยความศรัทธา น้อมจิตน้อมใจ ฟังให้จิตใจผ่องใส การฟังธรรมมีอานิสงส์นะ เราจะได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟัง สิ่งใดที่เคยฟังแล้ว ก็จะมีความเข้าใจมากขึ้น ทำให้จิตผ่องใส ทำใจให้เบิกบาน ทำความเห็นให้ตรง นี่อานิสงส์ในการฟังธรรม มีแต่ได้กับได้ ถ้าเรามีดีอยู่แล้วก็บวกเพิ่มเข้าไปเป็นซุปเปอร์ดี นั่นคือทวีคูณ จงใฝ่ในธรรม ผู้ปรารถนาธรรมใฝ่ธรรมจะไม่อิ่มด้วยธรรม ผู้ปรารถนาทาน ปรารถนาบุญก็จะไม่อิ่มด้วยบุญ เราท่านทั้งหลาย จงปรารถนาทาน ปรารถนาบุญ จงใฝ่ในธรรม ปรารถนาธรรมเถิด จะเกิดผล การเป็นคนมีความอดทน เป็นคนว่าง่าย ข้อนี้ก็สำคัญ ความอดทนมีสามอย่าง หนึ่ง อดทนในทางโลก ในการตรากตรำทำการทำงาน หน้าที่การงาน ขยันขันแข็ง อดทนทนได้ สู้ๆ สอง อดทนต่อความเจ็บไข้ได้ป่วย เวทนาที่มันเกิดขึ้น เวลาไม่สบาย มันเสียดแทง เวทนามันกล้า ทนให้ได้ ประการที่ 3 อดทนในทางจิต กิเลสที่มาเบียดเบียน เป็นความอดทนอย่างยิ่งทั้งเราปรุงแต่งขึ้นเองในจิตทั้งคนอื่นหยิบยื่นให้ อดได้ทนได้ มีสติ นี่คือความอดทน และต้องเป็นคนว่าง่ายด้วย ข้อนี้ก็สำคัญ หากว่าเราเป็นคนว่าง่าย คุณธรรมก็จะเกิดง่าย ถ้าเราทั้งหลายเป็นคนกระด้าง เป็นคนแข็งกระด้างแล้ว คุณธรรมก็จะไม่เกิด อัตตาตัวตนก็จะตามมาการได้เห็นสมณะ หมายถึงผู้มีความสงบ สมณะคือผู้ที่มีความสงบ เป็นมงคล มีความเลื่อมใส มีศรัทธายิ่งยวดขึ้นไป งดงามยิ่งนัก ดังลูกขององค์พระศาสดาการได้สนทนาธรรมตามกาลเวลา เป็นฆราวาสน้อย ดำเนินชีวิตในทางโลก ก็สามารถสนทนาธรรมกันได้นะ ให้ข้ออรรถข้อธรรมกันได้ สิ่งใดเราปีติ สิ่งใดยังไม่เข้าใจไต่ถามซึ่งกันและกันงดงามยิ่ง ครั้งพุทธกาลสมัยก่อนสามีภรรยาก็สนทนาธรรมะกัน ปรึกษาธรรมะกัน เพื่อนสหธรรม เพื่อนสายการสายงาน เพื่อนในสายการบริหารบริวารทั้งหลาย ปรึกษาธรรมะกันได้ สนทนาธรรมกันได้ ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดวัย มิใช่รอเฉพาะพระคุณเจ้าอย่างเดียว จงสนทนาให้มาก กระทำให้มาก ซึ่งข้ออรรถข้อธรรมนั่นคือผู้เจริญ การมีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส อย่างที่เรานั่งอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ได้ใช้วิริยะบารมีคือความภาคความเพียร เผากิเลส อดทน เป็นการฝึกปฏิบัติ สมาธิทางกายหยาบ หรือการเพียรสร้างด้วยการฟังธรรม สร้างบารมีด้วยการฟังธรรม แม้กายหยาบจะเจ็บปวดบ้าง แก่เฒ่าไปตามกาล เสื่อมโทรมไปบ้าง แต่เราก็สู้ๆ มีน้ำอดน้ำทน ที่จะตั้งใจฟัง ที่จะเพียรปฏิบัติ การประพฤติธรรมอันประเสริฐ สิ่งใดเล่าคือธรรมที่ประเสริฐ นั่นก็คือธรรมที่เป็นคำสอนขององค์พระศาสดา ประเสริฐเลิศล้ำที่สุดแล้วท่านทั้งหลายที่ได้พบ ที่ได้ปฏิบัติ ที่ได้ภาคเพียร เพราะพระพุทธองค์เป็นผู้ที่ประเสริฐสูงสุด ปฏิบัติแล้วได้รู้และเห็นแล้ว ตรัสบอกสอนเราทั้งหลาย สิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำที่ได้พบได้เจอนำมาบอกลูกๆ ด้วยความเมตตา พระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ พระปัญญาธิคุณแห่งพ่อผู้ยิ่งใหญ่ นั่นคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุด การเห็นอริยสัจทั้งสี่เข้มข้นขึ้นไปแล้วทีนี้ เห็นทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ หนทางที่ปฏิบัติออกจากความดับทุกข์ และการดับทุกข์เสียได้ การทำพระนิพพานให้แจ้ง คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้แปดบุรุษ เข้าถึงพระธรรม มีความตั้งมั่นในพระรัตนตรัย เป็นอุดมมงคล เป็นเหตุให้ถึงความเจริญ จิตของผู้ใดถูกโลกธรรมกระทบแล้ว เมื่อกระทบจิตแล้วไม่หวั่นไหว มีจิตไม่เศร้าโศก มีจิตอันปราศจากกิเลสดังธุลี มีจิตอันเกษมสำราญ ข้อนี้สำคัญมาก คำว่าโลกธรรม นั่นก็คือลาภ ยศ สรรเสริญ สุข ในฝ่ายที่เราใฝ่หา เราวิ่งหา ชอบนะ ในความเป็นมนุษย์น้อย อีกฝ่ายหนึ่ง โลกธรรมมีแปดอย่าง ฝ่ายที่ชอบใจสี่อย่าง นั่นคือลาภยศสรรเสริญสุข การได้ลาภได้ยศ ได้มีคนสรรเสริญได้ความสุข และแน่นอนที่สุด เมื่อเราใฝ่หาสี่อย่างนี้ อีกสี่อย่างตรงกันข้ามก็รอเราอยู่ นั่นคือการเสื่อมลาภ เสื่อมยศ นินทา เป็นทุกข์ สิ่งเหล่านี้มากระทบจิต ถูกต้องจิต จิตของผู้ใด ผู้ใดเนาะทีนี้ ผู้ใดก็คือผู้ที่นั่งอยู่นี่แหละ ผู้ที่ปฏิบัตินี่แหละ เมื่อมากระทบแล้ว จิตไม่หวั่นไหว คำชมเชยความสุขมาก็เฉย เกิดลาภเกิดผลขึ้น กำหนดรู้แล้วก็เฉยอยู่ หรือคำนินทา คำว่าร้ายกล่าวร้าย กระทบกระทั่งมา เอาสติไปกำหนดรู้ แล้วก็ไม่หวั่นไหว เหมือนลมที่มาต้องเห็น นิ่งอยู่ได้ นี่แหละคือเป็นมงคลสูงสุด ทุกคนทำได้ ฝึกสติสิ ถ้าอยากมีมงคลข้อนี้ฝึกให้มีสติ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าได้ปฏิบัติมงคลเหล่านี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ทุกหมู่เหล่า ย่อมถึงความสวัสดีในที่ทุกสถาน ไม่ว่าจะเป็นสถานที่นี้ มนุษย์นี้ หรือสถานไหนๆที่เราไป จุติไปเกิด ไปเสวยในภพภูมิใด ถ้ามีมงคลทั้ง 38 ประการนี้แล้ว ดังมีชัยชนะขององค์พระศาสดา ไม่ต้องกลัวสิ่งใด อันนี้แหละคือมงคลอันสูงสุดของเทพยดาและเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย และจะไปหาสิ่งใดอีกเล่าในพุทธศาสนานี้ อันที่ว่าของดีสิ่งดี ในพระธรรมคำสอนนี้เอง มงคลทั้ง 38 ประการเราได้สวดดีแล้ว สาธยายดีแล้ว จงนำความดีนี้ไปหล่อหลอมในจิตในใจ ไปสร้างสรรค์บารมีแห่งตน ให้เกิดเป็นความเจริญทุกเมื่อเถิด